สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ
นะคะปลาทู ต้ม มาดูร้านเปิ้ลหมูปิ้งขายนะคะ มีข้าวกะเพรานะคะห่อละ30 บาทกะเพราไข่ดาวนะคะแพ็กเกจเราอย่างดีนะ แล้วก็มีไก่ป๊อป นี่นะคะ ไก่ป๊อปไม้ใหญ่ๆ ไม้ละ10 บาทค่ะ กรอบอร่อยนะคะ กินข้าวกะเพราไม่อิ่มก็กินไก่ป๊อปได้ ก็มีไข่ชะอมนะคะ น้ำพริกกะปิไข่ชะอมเราใช้ไข่ล้วนๆนะ เราจะไม่ผสมแป้งนะ แล้วก็จะมีปลาทูแม่กลองปลาทูตัวเล็กนะคะ ตัวละ10 บาท น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มถุงละ20 บาทนะคะ มี หมูยอ มีหมูปิ้งนะคะ วันนี้ออกจะสีเข้มๆหน่อยนะคะ เพราะเราทำหลายๆอย่างนะคะ นี่นะคะ คือเตาของเรา นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสินค้าที่แม่ค้ากทมขายในวันอาทิตย์นะคะ
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่ค้ากทมด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ